เอาละครับหวัดไปดีทุกคนกันเลยนะครับผมวันนี้ เราก็มาอยู่กับเจ้าเกมอ่าอะไรวะอะไร Don't Stop Eighth Note อะไรนี่แหละ ซึ่งผมเห็นคนเขาเล่นแบบเฮ้ยมันน่าสนใจไปเกมเนี้ยคือมันน่าสนใจตรงที่มันคือมันต้องใช้เสียงเล่นครับคือมันต้องต่อไมค์เล่นในเนี้ย คือผมเห็นหลายคนเล่นไงอ่า เห็นจานเจเล่นด้วยก็เลยแบบขอร้องบ้างสักนิดนึง เห็นน่าสนใจมากเลย คืออาจจะมีเสียงดังบ้างอะไรบ้างนี่ไม่ต้องแปลกใจนะครับเตรียมตัวตกใจหรืออะไรก็ได้นะฮะ มาเริ่มกันเลย เจ็ดวัน ค่อยๆเดินเนี่ยครับถ้าเกิดพูดปุ๊บเบาๆก็จะกระโดดค่อยๆไปค่อยๆไปครับจิมมี่ค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆครับกระโดด ค่อยๆไปลูกค่อยๆไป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 วิ่งวิ่งวิ่ง โดด <laughs> ชอบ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 เฮ้ย เอาครับโดด โดดโดดโดด โดด อุ้ยอุ้ยตัวเหี้ยอะไรตัวเหี้ยโดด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  อันนี้ก็เป็นแค่คร่าวๆนะครับ ชอบชอบ ขอขอลอยขอลอย สวัสดีเราชื่อจิมมี่วันนี้เราจะมากระโดดผ่านด่านกันอย่างง่ายๆ มันน่าจะง่ายกว่าเกมมาริโอเนโกะเป็นไหนๆเฮ้ยเกือบตาย <laughs> ค่อยๆจิมมี่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆแล้วก็โดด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 เฮ้ยเฮ้ยไปไหนวะ ต้องไปสูงมาไหนครับ โดดอ่าโดด พุ่งไปพุ่งไปข้างหน้าพุ่ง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  โอ้ยตายก็ได้วะ คือเล่นเกมนี้บอกเลยว่าข้าบ้านอาจตกใจได้เพราะแม่หาเป็นบ้าอะไรแบบเนี้ยลูกกูเป็นอะไรลูกกูวายอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ย บอกต้องบอกพ่อแม่ก่อนครับว่าลูกไม่ได้เป็นอะไรนะครับต้องเตรียมกันก่อนพ่อแม่คิดว่าลูกช็อกอะไรหรือเปล่านะฮะ มาขอเลยเฮ้ยมันสนุกว่ะชอบชอบ ค่อยเดินไปค่อยเดินไปนะครับจิมมี่จิมมี่โดดไปสั้นๆโดดค่อยๆเป็นค่อยไปเราไม่รีบจังหวะนี้จังหวะนี้โดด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 แล้วโดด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 แล้วจังหวะต่อไปต่อไป อ่าโดดโดดโดดคิดคิดคำไม่ออก <laughs> คิดคำไม่ออก วิ่งไปวิ่งไปลูกพ่อลูกพ่อวิ่งไปค่อยวิ่งไปค่อยวิ่งไปวิ่งไปอย่างช้าๆเนิบๆไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบกระโดดโดดไปวิ่งไปวิ่งไปโดดโดดโดดบิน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 จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ขอช้าๆบินไปบินไปเลยบินไปบิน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 โอ้โหสุดยอดมากเลยลูก ค่อยๆค่อยๆโดด โดดนะ โดด เนี่ย มามามาโดด แม่งกัดจังหวะไม่ทัน เอาใหม่เอาใหม่ ไปเลยจิมมี่ลูกพ่อจิมมี่จิมมี่จิมมี่เข้าไปจิมมี่เข้าไปพ่อ ค่อยๆไปค่อยๆไปถ้าเราหายใจมันจะไปไหม หายใจไม่ไปอ่ะต้องมีเสียงพูดเท่านั้นครับโดดโดดพึ่ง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  อ่าผมไม่ต้องคิดคิดแบบสคริปต์เนื้อเรื่องว่า ว่ามันจะไปยังไงต่อเดี๋ยว โดดก่อนโดดก่อนโดดก่อนโดดโดด วิ่งไปแล้วโดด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 ถึงไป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 เลย โดด โอ้ โอ้แม่งไก่ชิบหาย โดดโอ้เจ็บคอแล้วเนี่ยวิ่งไปเจอเจอเจอโดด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 รอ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 ด เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อย โดด ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เพื่อนกู เมื่อกี้ตกตกได้ได้ได้มึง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 ล่วงล่วงล่วงมันไงเนี่ยฮะ คือเกมนี้คือจะพูดอะไรแบบ เลยเปิดไม่ได้ไงคือเลยเปิดปุ๊บมันก็จะโดดอะไรไปเรื่อยอ่ะเออมัน ขัดใจ ไอ้ตนุกตนุกเดี๋ยวว่ะชอบชอบแต่แม่งเจ็บคอ เราต้องมาพิชิตด่านแรกกันครับเอ้ยมันมีด่านไหม มันมีด่านไหมแล้วสกอร์อยู่ตรงไหนวะเนี่ยอ๋อเนี่ยทำเวลาโอ้ยตั้งนานลืมดูอ่าไปครับไปครับไปครับจิมมี่จิมมี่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 โอ้จิมมี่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 ลูกพ่อจิมมี่พ่อแล้วก็แล้วก็วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปตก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  การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเจ้าตัวนุ่มตัวดำๆนุ่มๆตัวนึงน่ารักสดใสเขาเดินทางตามหา ตามหาเจ้าหญิงเจ้าหญิงเจ้าหญิงตามหาเจ้าหญิงแต่ไม่รู้เจ้าหญิงอยู่ที่ไหนเจ้าหญิงอาจจะเจอเจ้าหมาป่าหมาป่ามาจับตัวไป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 จับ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  ตายตายตาย สวัสดีฮะเราชื่อจิมมี่ฮะวันนี้เราจะมาเดินเล่นกันนะฮะเราจะมาเดินเล่นกันกลางหน้าผาเป็นหน้าผาที่ที่ที่สูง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 ชันสูงชันสูงชันผมจะค่อยๆไปนะผมจะไปตามหาพ่อผม พ่อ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 ของผมอยู่ไหนพ่อของผมผมจะมาตามหาพ่อนะครับผมพลัดหลงจากพ่อผมพลัดหลงจากพ่อที่สวนสนุกสวนสวนสวนสนุก สนุกดีบัวดีบัวสนุกที่ดีบัวดีบัวดีบัว นี่มาตัวอะไรตัวอะไรตัวตัวตัวอะไรตัว เมื่อกี้ผมตกใจตกใจตกใจ อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงยืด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 แช่ช่วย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 กูด้วย สวัสดีฮะผมจิมมี่ฮะวันนี้ผมจะมาตามหาแม่ฮะผมพลัดหลงจากแม่ที่ของลดราคาฮะที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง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 โอ้โหตอนนั้นคนกำลังแย่งซื้อของของของ sale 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 กันเลยนะฮะโอ้ยใครใจดีช่วยผมตามมาหาแม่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  แม่ผมผมผมยาว ลูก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 แล้ว นี่มันเกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย สวัสดีทุกคนฮะวันนี้ผมจะมาตามหาพ่อหาแม่ครับตอนนี้พ่อกับแม่ผมหายตัวไปครับไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนพ่ออาจจะไปมีกิ๊กก็ได้มีกิ๊ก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 ก็ได้ครับผมรู้สึกเสียใจมากๆเลยแม่ผมก็อาจจะมี มีชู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 ก็ได้ผมรู้สึกเสียใจมากๆเลย ผมจะ ตามหาทั้งของคนสองคนสองคนสอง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  เฮ้ยกูตายแล้ว ช่วยเมื่อกี้เมื่อกี้ลง ยื้อยื้อกันยื้อกันยื้อกันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงลงลง เหลือหน่อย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 เอาเลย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 ลุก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  ยังไม่ตายกูยังไม่ตาย ตอนนี้ผมจะผ่านด่านรวดเร็วผมจะต้องผ่านผมจะต้องผ่านวันนี้ผมจริงจังผมจริงจังเกมนี้ผมจริงจังผมจะผ่านให้นานที่สุดแล้วก็เราก็โดดไปโดดไปโดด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  คือคือจะพยายามให้มันแบบค่อยๆค่อยๆไปแล้วกันนะอ่ะอ่ะ ค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินค่อยๆเดินไปค่อยๆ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 ค่อยโดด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 ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆเดินไปนะค่อยๆโดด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 ค่อยๆใจเย็นๆใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะทุกคนทุกคนทุกคนแล้วก็โดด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  แม่งเหนื่อยชิบหาย ข้ามไปเลยข้าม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  คือเหมือนว่าตอนจังหวะโดดที่เราต้องใส่เสียงลมกระแทกเข้าไปถึงจะโดดสูงขึ้นป่ะเดี๋ยวลอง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 นะ โดดเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ โดด โดดโดด ผมจะค่อยๆผมจะค่อยๆเดินไปนะฮะ โดดโดดไปข้างหน้า ผมจะค่อยๆเดินไปข้างหน้านะฮะ ค่อยๆเดินค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็โดดโดด ผมจะค่อยๆเดินไปข้างหน้าผมจะค่อยๆเดินไปข้างหน้าเพื่อตามหาพ่อกับแม่ของผมผมหลงทางกับทั้งสองคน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  คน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  ผมรู้สึกเสีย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 ใจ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 กูไม่เล่นแล้วเอาละครับผมว่า พอแค่นี้ก่อนดีกว่า แม่งเจ็บคอเอาสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ